สวัสดีครับ วันนี้มาดูของสวยๆงามๆกันดีกว่านะครับ ช่วงนี้วิกฤตไวรัสนะครับ ตอนนี้เราต้องเอาทุกทางจริงๆนะครับ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งไสยศาสตร์นะครับ อย่างวันนี้ก็มีมาแนะนำนะครับ เป็นเหรียญฟ้าประทานพรมังกรคู่นะครับ เซียนแปะโรงสีนะครับ ดูเหรียญนี้กันก่อนนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หน้าคมๆชัดๆ จมูกโด่งๆนะครับ นี่จมูกโด่งมากนะครับ เหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซีลเดิมนะครับ ดูขอบเนื้อทองแดงนะครับ ตัวนี้สองโค้ดนะครับ โค้ดเฮงอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็โค้ดอีกโค้ดหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวขอขอไปดูแป๊บนึง เดี๋ยวผมไปเขียนในคำบรรยายคลิปดีกว่า เพราะว่าถ้าออกจากวิดีโอมันจะตัดนะครับ แล้วก็เลขนะครับสองสี่สามนะครับ น่าจะเรียงนะสองสามสี่น่าจะสลับกันได้นี่แจ๋วเลยนะครับ จัดสร้างปีที่แล้วนะครับ ปี หกสอง นะครับปลุกเสกที่วัดอ่าวัดหลวงปู่เสงนะครับ วัดบางนาปทุมธานีนะครับ นี่คือเนื้อรมดำนะครับ แต่ถ้าคนชอบแบบแดงๆ แจ๊ดๆ ไฟท่วมๆ ตรงผิวไฟนะครับ ผิวไฟ นี่นะครับ ผิวไฟท่วมๆ จมูกโด่งๆครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับ ใครอยากเป็นเจ้าสัวต้องห้อยเจ้าสัวนะครับ แล้วก็หลังยันต์ฟ้าประทานพรนะครับ ซึ่งขึ้นชื่อว่าการพูดการผีการสิ่งไม่ดีนะครับ ก็กันสิ่งชั่วร้ายแล้วครับ แก้ฮวงจุ้ยนะครับ ค้าขายดีนะครับ แล้วก็มีเรื่องของนี่เลขสองหลักนะครับห้าสิบสามโค้ดตัวเดียวนะครับ ตอกหนึ่งตอกหนึ่งโค้ดนะครับนะครับ อันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับ สองเหรียญนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับฟ้าประทานพรเจ้าสัวนะครับ พิมพ์เล็กนี่ก็ ผมเคยทำคลิปไปแล้ว นะครับ สองคลิป นะครับ หน้าท่านเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เอาเทียบกับพิมพ์ไฟดีกว่า อ่า ดูครับ แดงเจี๊ยดแจ๊ดทุ่มๆเหมือนกันนะครับ พิมพ์เล็กจะมีภาษาจีนอยู่แค่ข้างบนนะครับจะไม่ได้ล้อมรอบเหรียญแบบนี้นะครับ ซึ่งคำตรงนี้ผมจำไม่ได้ผม จำไม่ได้ว่าแต่มันมีข้อมูลอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปหามาให้แล้วเดี๋ยวเขียนในคำบรรยายคลิปก็ได้ ความเข้มขลังนะครับ อ พอเป็นพิมพ์เล็กแล้วไม่โฟกัสเฉย หลังยันเหมือนกันนะครับ ดูเทียบกันดูครับ ยันฟ้าประทานพรนะครับ อันนี้เลขสี่หลักนะครับ ต่อโค้ด เฮงนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่โค้ดเฮง โค้ดเฮงจะเป็นตัวเฮงจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือโค้ดเฮง นะครับอันนี้น่าจะเป็นโค้ด ฟูหรือหรืออะไรสักอย่างนะครับมันมีสามโค้ดนะครับ อีกโค้ดหนึ่งอีกโค้ดหนึ่งอ่านว่าฟูอ่านว่าชิ หรืออะไรเนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโค้ด <coughs> ตัวชิ ชิหรือฟูนี่ผมจำไม่ได้นะครับภาษาจีน ผมไม่มั่นใจนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมใช้เลี่ยมแล้วก็ใช้นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ อ่านี่ครับจะมีโค้ด อยู่ตรงมุมเห็นไหมครับ ตัวนี้แปลว่ารวยนะครับในภาษาจีน เดี๋ยวผมขอซูมดูก่อนได้ไหม อ่านี่ครับตัวนี้ครับ โค้ดจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเลขหนึ่งสองหนึ่งนะครับ ตรงนิ้วโป้งผมนะครับ หนึ่งสองหนึ่งนี่มีความหมายนะครับก็คือเป็นฉลองอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีพอดีนะครับแล้วเลขตรงกันพอดีนะครับ เหรียญนี้นะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อนวะนะครับหน้ากากทองคำแท้นะครับแล้วมีจานมือนะครับ อาจารย์พระอาจารย์ปุ่นนะครับ จานตามเลิกนะครับมี สามยันอยู่ใน จานยัน อะไรนะ หัวใจพระศิวลีนะครับแล้วก็พระเจ้าห้าพระองค์แล้วก็ มนจินดามณีนะครับ อยู่ในรอยจานนะครับ อันนี้เป็นเคยทำรีวิวไปแล้วแหละนะครับ อันนี้ผมห้อยเองนะครับ ก็เอามาให้ดูตัวตัว ตัวตอกนะครับ ตัวโค้ดมันมีสามโค้ดนะครับ มีเฮง มีชิ มีฟู หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็ เดี๋ยวผมไปแก้คำในไอ้นี่แล้วกันคำบรรยายคลิปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ปลอดภัยจาก ไวรัสโควิด สิบเก้า กันนะครับ อยู่บ้านกันนะครับ อย่าออกไปไหนนะครับ ส่องพระกันดีกว่า อัปเดตให้แค่นี้ครับ ตอนนี้ศาลปิดนะครับ ไปไหว้ไม่ได้เลยนะครับ ไปศาลไม่ได้เลยนะครับ ปิดหมดนะครับ ก็ไหว้ อากงผ่าน วัตถุมงคลพวกนี้เอานะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยนะครับเทียนกัวซือฮกโงลี่ครับ